ถ้าบิลไม่ถึงหนึ่งแสนบาทไม่กลับ เออ ไม่ต้องว่ารอไม่ต้องว่ารอ ต้องชิดๆกันหน่อยอ่ะเออ หายไปไหนฉันก็ออกมาทำงานเนี่ยใช่ไหมครับพี่เอ่อคอมพิวเตอร์นี้นะครับเอา อืม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโอปป้าสตูดิโอเปิดรับสมัครทีมงานเข้าแก๊งตากล้อง
คุณสมบัติจัดมุมภาพได้รู้แสงไฟใช้กล้องเป็นอย่างคล่องแคล่วถึกทนลุยไปกันทุกที่ใครสนใจส่งเรซูเม่และ portfolio มาที่ ajumma jobs at gmail dot com
และมาร่วมเป็นทีมงานกับโอปป้าสตูดิโอกันนะคะ สมัครเลย
ใหม่ดูบัญชีกันได้แล้ววันนี้สวัสดีครับเราคนดูไม่ได้หนึ่งคนอยู่คู่เดียวนะครับแต่วันนี้ ไม่ได้มาในนาม ของ คู่รักนะครับเพราะวันนี้ผมจะหนีเที่ยวเฮ้ ผมจะหนีเที่ยวนะวันนี้ไม่ต้องบอกแฟนผมนะว่าผมไปไหนบอกว่าผมอยู่ในหมู่บ้านเล่นฟิตเนสไปนะ โอเคนะตามนี้นะ โอเคเนื่องจากว่าจุมม่านะทุกคนมันเหิมเกริมนะครับมันหนีเที่ยวบ่อยมากช่วงเนี้ยก็วันนี้นะครับผมจะหนีเที่ยวแบบลูกผู้ชายหนึ่งวัน คือวันนี้ผมต้องหนีเที่ยวคนเดียวทุกคนเพราะว่าเพื่อนหลายคนของผมเขาไม่ยอมเอาด้วยนะครับใครแล้วเพื่อนที่มากับผมส่วนใหญ่ก็โดนเรียบร้อยนะครับเอกพานุก็โดนทับทิมถูกขังอยู่ในบ้านนะฮะอดออกบ้านโดนกักบริเวณเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับผมส่วนคุณสตาร์วินก็โดนการ์ดขังเหมือนกันครับแล้วก็จับให้ซุงแต่งตัวเซ็กซี่เป็นสไปเดอร์แมนนะครับผมเขาโดนกันหนักครับเขาเลยว่าต้องขอเพลาๆลงก่อนเดี๋ยวแอบไปวันหลังนะฮะผมบอกนะว่าตอนเนี้ยโอปป้าสายเปย์กลับมาแล้วเราจะมาใช้ตังค์สุรุ่ยสุร่ายกันต่อเหมือนเดิมไปเลยดี กว่า
I left the hood, I said I would. Uh, I was caught up in a situation, could have gone real bad. Yeah. I dipped, took a long vacation.
นี่ไปสักทีไหม
Mine, and I won't feel bad. Nah. If they could, they probably should, but most man end up in a two-man pad. Left the hood, I said I would.
ตอนนี้ก็ถึงพารากอนนะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยเรามี แผนว่าจะไป
Left the hood, I said I would.
ร้าน maid cafe ใหม่นะคือเขาว่ารอบเนี่ยเป็นร้านที่แบบว่ามันอีกแนวนึงเลยว่ะเอออยากจะรู้เหมือนกันนะเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วร้านมันอยู่มาบุญครองนะแต่ต้องมาพารากอนก่อนเพราะว่ารถโคตรติดนะแล้วต้องหาทางเดินเห็นเขาบอกว่ามันเชื่อมจากพารากอนเนี่ยมันเดินไปได้นะผมก็ไม่รู้ตรงไหน
อันนี้ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
เอาได้ดิ
ได้
เฮ้ยจากจากตรงนี้มันไปมาบุญครองยังไงรู้ไหม
เอ่อรู้พี่แต่ต้องลงไปผมมาครั้งแรก
ไอ้ มาครั้งแรก
อันนี้ผมอันนี้ผมพาไปได้อ่า
เอาพาไปได้
ได้ได้แล้วเขาถ่ายให้ถ่ายรูปด้วย
อ่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเขาบอกให้เดินไปทาง บี ที เอส นะ แต่ผมรู้สึกแปลกๆว่ะเหมือนผมลืมอะไรบางอย่างเลยวันนี้ ชิบ มาผมรีบหนีจุมมาจนผมลืมใส่รองเท้ามานะผมว่าสวยแล้วก็ว่าไม่คนมันโมงเยอะจังวะไม่รีบลืมรองเท้ามาแต่ว่าเรียบร้อยครับ หกหมื่นเจ็ดพันบาทปราดา
The hood, I said I, ooh, uh, I was caught up in a situation.
ใช่ครับบอกว่าโอปป้าสายเปย์ครับลืมรองเท้าก็ต้องซื้อใหม่แต่มันเท่มาก
Could have gone real bad.
แต่จากมาก็ต้องใส่เลย
Yeah, took a long vacation.
ก็ลืมรองเท้ามาจากบ้านนะโอเคอย่าเราเก็บของแล้วก็เดินไปมาบุญครองครับเพื่อที่หนีเที่ยวแบบลูกผู้ชายครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ได้ได้มามาไอ้มาบุญครองมายังไงอะ
อะไรนะ
มาบุญครอง
ไม่รู้
ไม่รู้
พี่น้ำหนึ่งไม่มาเหรอ
ไม่มาไม่มาแอบเที่ยวแอบเที่ยว ตรงไหนคือมาบุญครองก่อน <laughs> จะร้องไห้แล้วว่าบุญครองคืออันไหนวะนี่ไงนี่ไง ไอ้คือรู้ว่าเกม ถึงมาบุญครองละผมหาทางขึ้นชั้นบนไม่เจอมันมีแต่โทรศัพท์เต็มไปหมดเลยที่ผมเดินมาโอ้ยพอจะเจอยอดสวรรค์ นี่ไงทางขึ้น โอ้จำทางกลับไม่ได้ <laughs> สวยแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหนื่อย สวัสดีครับ เรารู้กันไหมว่าร้าน ร้านเมดใช่ใช่ ร้านเมดคาเฟ่อยู่ไหน
ไม่นี่ใช่อาจุมม่าป่ะพี่
ใช่ครับจะมาหุย
อาจุมาอยู่ไหนครับอาจุมา
มาไม่อยู่นี่แอบเที่ยว
อ๋อเที่ยว
แอบหนีเที่ยวเออ
อ๋อคลิปคลิปอาจุมาแอบเที่ยวครับ
เฮ้ย
คนข้างๆพี่พี่สวยมากเลยนะ
พี่แอบเที่ยว
คนข้างๆพี่สวยมากเลย
คนไหนวะ เออวันนี้วันนี้เดี๋ยวมีจะไปร้านเมดอะ
ไปไหนครับไปไหนครับ อ๋อ
เมดที่เขาบอกเป็นไฟแบบว่าแสงสีวิบวับอะรู้ไหม
Google เลยครับ ผมก็ไม่รู้เลยครับ
ร้านนี้ป่ะพี่เนี่ยแดงๆไม่น่าเลยมันใช่แล้วมันร้านไก่ มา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 คนละยี่สิบนะคนละยี่สิบ
โอ้โห ลบ
เอามามา
ยี่สิบลบยี่สิบอ่ะ
โอป้าแอนอาจุมามีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก
โอปป้า and อาจุมามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ เฮ้ยวันผมว่าผมเจอแล้วว่ะ ผมเจอของดีแล้วนี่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 เฮ้ย นี่แหละ ที่เราจะต้อง หนีเที่ยวเข้าไปนะครับผมสวัสดีครับ ไม่ธรรมดานะนี่ห้องอะไรครับเนี่ย แต่ว่าผมพยายามหาไฟอยู่ อ่าเขามีห้องสำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนโอ้นี่คนคนละแนวกับเมคาเฟ่ตรงนู้นเลยนะ
ใช่แล้วร้านนี้จะเป็นแนวแบบว่านั่งชิลคุย
อ๋อแนวนั่งชิลคุยคุย
ที่นี่จะเน้นเป็นบาร์นะคะ ก็ใครอยากมาดื่มสังสรรค์กับเพื่อนหรือว่ามาดื่มกับพวกเราก็ได้เหมือนกัน
อ่า อ๋อคือดื่มกับน้องเมย์ได้เลย
ใช่
คือน้องเมย์นั่งใกล้ๆเลย
ใช่ก็จะมีซื้อเขาเรียกว่าซื้อ drink ให้น้องด้วย
อ๋อซื้อ drink อ่าแต่ก็มีอาหารใช่ไหม
ใช่ ใช่
ตอนนี้หิวมากเลยเนี่ย
อร่อยมากค่ะ ไก่คาราเกะ
อร่อยมากแล้ว
คาราโอเกะ
คาราโอเกะโอ้ทุกคนการตกแต่งร้านเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าเน้นไฟนีออนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะอันนี้จะเป็นเมนูนะคะ ร้านเราจะขายเครื่องดื่มเป็นหลัก
เมนูอืม
แต่ก็จะมีอาหารทานเล่นด้วย
อ่าแน่นอนนะครับคนระดับโอปป้าดัชชี่นะครับมาทั้งที
แชมเปญเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เอา นอนแอลกอฮอล์แล้วกัน
มีแชมเปญ
ต้องขับรถกลับบ้าน
แชมเปญแบบ non
ที่แชมเปญ non
เอา
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรขวดละพันห้าเหรอจะกินหมดเหรอขวดใหญ่ไหม
เพราะว่าอันนี้
มีกันหลายคน
อ๋อแบ่งกันกิน
จะมีแคคแคน้องแคกินด้วยใช่ค่ะจะแบ่งกันกินค่ะ
อ๋อแบ่งกันกิน อ่า เอาเอาอันนี้มาอันนี้มา
เย้ขอบคุณค่ะ
ผมมันโอป้าใส่เปย์แล้วคนคือ น้องเชียร์อะไรผมก็ผมก็เอาหมดอะครับตอนเนี้ย
ถ้าแบบว่าซื้อ drink แยกให้เราอาจจะแพงอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าซื้อแชมเปญหนึ่งขวดได้คุยทั้งหมดเลย
อ่าเอาคือได้ทั้งร้านเลยเอาเรียกมาให้หมดเลย
แต่ว่าถ้าซื้อห้าพันขึ้นไปจะมีแชมเปญคองให้
จะมีการแห่แชมเปญมาให้
คือเราจะร้องเพลงแล้วก็เปิดขวดแชมเปญให้พิเศษสำหรับคน
ใช่แล้วใครทุกคนจะมารุมที่โต๊ะเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ร้องเพลงให้ฟัง
อันไหนนะ
ราคาห้าพันบาทขึ้นไป
ถ้าห้าพัน
อ๋อมันเป็นแอลกอฮอล์เลยใช่ไหม
ใช
เฮ้ย่ ไม่ได้ ต้องขับรถครับถือศีลด้วยไม่ได้กินแล้วเรามีอะไรอีกอ่ะ
ก็จะมีอาหารทานเล่นค่ะ อาหารทานเล่นก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายไก่คาราเกะก็ถั่วเอดามามะค่ะ
เอาเอามาหมดเลยอย่างละหนึ่งมา
อ่าโอเคได้
อ่า
ใส่ผงไหมคะ
เออ อ๋อผงผงอะไรอ่ะผง
มีสามผง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ไม่ใช่
มีวิงแซบมีบาร์บีคิวแล้วก็ผงชีส
อันอันไหนอร่อยเราเลือกอะไร
ชีสอร่อยเป็นไฟชีส
อ่าได้เลย
นี่มา
โอเค
กับอาคาราเกะ original ก็อร่อยแล้วค่ะ
ได้
โอ้ยแล้วมีอะไรให้เสียตังค์ไหมแบบอยากอยากเสียตังค์อะครับวันเนี้ย
เชกิค่ะเชกิคือว่าการถ่ายรูปน้องๆเราเนี่ยก็คือปกติแล้วเราจะถ่ายรูปคู่ด้วยไม่ได้แต่ว่าถ้าอยากถ่ายรูปด้วยเนี่ยก็จะมีเชกิค่ะเป็นถ่ายรูปคนละร้อยสามร้อยบาท
เจ๊กี้เหรอ อ่า
หรืออยากจะได้รูปน้องคนเดียวกลับไปเก็บก็ได้ค่ะ
อ่าคือสามร้อยบาทนี่ได้ทุกคนเลยเหรอ
ต่อคนค่ะต่อแบบต่อรูปใช่ใช่ต่อคนต่อ
อ๋อต่อคนเหรอ โอ้โหกี่คนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่คนสี่คนก็
สามสิบสองค่ะสี่สามสิบสอง
มาสี่คน
อ่าสี่คนนะสี่คน อ่าไม่ต้องเอามาเพิ่มนะอย่าเพิ่งเอามาเพิ่มนะงั้นเอานี่แหละเดิมด้วยกันเดี๋ยวดื่มหมดเดี๋ยวพี่เลี้ยงต่อ
ได้เลยค่ะ เอ้ยได้เลยค่ะ
เออเออเออ ร้านนี้คือคืนมา
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอลองเมนูสักครู่นะคะขอบคุณมากค่ะ
เอาเลยครับ ครับผมเฮ้ยนี่เราเรามานั่งนี่ได้ไหมอ่ะมันไม่มันไม่อยู่ในเฟรมกล้องอ่ะ
ได้ได้ได้
เออมันต้องอยู่ในเฟรมกล้องดิ
อุ้ย
เฮ้ยวันวันนี้พี่แอบมาเที่ยว อย่าบอกใครให้รู้เลย
ไม่บอกไม่บอก
เข้าบ้านคนจริงอ่ะเข้าบ้านจริง แล้วปกติเมทที่ใส่ชุดแซนต้าเหรอครับ
อันนี้เป็น
ฮะ
อีเวนต์แค่เดือนอีเวนต์วันแรก
เอาไปแค่เดือน
ใช่ค่ะแต่ละเดือนก็อีเวนต์ต่างกันไป
อ๋ออันนี้คือชุดอะไรครับชุดอะไรไหนแนะนำหน่อยฮะ
เจ้าหญิงหิมะคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์
โปรโมทร้านเลยโปรโมทร้านหน่อย
ชื่อหิมะค่ะ
เอาชุดที่มา
ใช่ ก็แบบทุกคนเป็นแซนตี้แล้วหนูก็เป็นหิมะไงจะได้เป็น
อ๋อ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้คืออันนี้เลยใหญ่ๆอย่างนี้นะ
แชมเปญ
อ่าไม่มีแอลกอฮอล์จริงนะ ไม่ใช่แบบอย่างพี่อย่างพี่หลับคาตรงนี้นะ
เป็นองุ่นขาวค่ะ
แต่เบาหวานขึ้นแทน
ใช่แต่เบาหวานขึ้นแทน
เบาหวานขึ้น ปกติร้านเปิดไปกี่โมงครับ
บ่ายโมงถึงห้าทุ่มค่ะ
บ่ายโมงถึงห้าทุ่ม
ใช่
อ่าใต้บาร์แพนเน็ตอยู่บำคลองชั้นเจ็ดนะคนใครอยากมาตามผมก็มาได้นะน้องๆเขาก็น่ารักมากเลยปกติที่นี่เขาขอไลน์น้องได้ไหม
ไม่ได้แต่ว่าจะมี IG
ไม่ IG เหรอ
สามารถติดตาม IG ส่วนตัวได้ เราก็จะลงตารางงานของเราใน
อ่า
IG เลยทุกคน
อ่า ทำไมขอไลน์ไม่ได้ก็เข้าใจอ่ะทำไม
อ้าว ถ้าอยากมาเจอเราก็มาเจอได้ที่ร้าน
ขอไง ขอแล้วมาที่นี่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยแอบแอบขอนะแบบแอบส่ง
ได้แต่วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ทำงาน
เอาเหรอโดนไล่เลยครับ
อาจจะโดนเตะ
อ๋อคือเป็นกฎระเบียบนะฮะเออเฮ้ยเฮ้ยมันไม่มันเข้าไปไม่หมดอ่ะเราต้องมานั่งด้วยกันปะ
ใช่
ต้องชิดๆกันหน่อยอ่ะเออ
아 침 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossoming yeah. 향기로운 달콤한 햇볕.
เออมันรู้สึกดีว่ะ ไม่ไม่
ใจเย็น
มุกมุกเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
อ๋อนี่แบบ
อ๋อ
แต่ก็มีลูกค้าหลายคนที่แบบว่าไม่ดื่มแอลแต่ว่ามาที่นี่แบบอยากเห็น maid เมาก็สั่งให้ maid กินมอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือ maid เมาได้ด้วย มอมเหล้า maid ได้เลยเหรอเฮ้ย
ได้ค่ะส่วนใหญ่ก็ทำงั้นกันนะ ข้างๆพี่อะ
เอ้ย
ตัวเต้นเลยอะ
แล้วเรามีแบบอ้วกไหมเคยไหมเราเคยอ้วกไหมอ้วกในร้านเงี้ย
ไม่ค่ะลงหวะ ต้องต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่ค่อยมีลูกค้าอ้วกในร้านส่วนมากจะเป็น maid
ขายของเลยขายของ
ก็จะมีอีเวนต์ประจำเดือนเนาะแต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะมีพวกอีเวนต์ชุดไทยอีเวนต์ยูกาตะอีเวนต์ชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ชุดนักเรียนชุดพยาบาล
ชุดนักเรียนเหรอชุดพยาบาลเดือนไหน
เดือนที่แล้วเดือน
อ่านไปแล้ว
ที่แล้ว ผ่านไป ก็ว่าเดือนหน้าอาจจะแบบอาจจะมีอีเวนต์ใหม่ไงใช่
แล้วมีมีแบบชุดว่ายน้ำไหม
โอ้โห
อุ้ย โอ้ยากเลย
อันนั้นต้องเข้าไป IG แคส
แต่ IG เรามี
อ๋อ พวกเราเต้นมาปกติ
อุ้ยหนูไม่ค่อยหนูเรียบร้อย
ไม่เป็น
หนูเรียบร้อยพี่ดูหน้าหนูสิ
เป็น
ไม่ไม่น่าไม่น่าวะ
แต่ถ้าหนูเต้นนี่คนอาจจะแบบเลิกซื้อ drink ให้หนูละเต้นโจ๊กไปนิดนึง
อ๋อเหรอ โอเคไม่ต้องเต้นแล้วเราวันนี้อยู่นิ่งๆวันนี้อยู่นิ่งๆเฮ้ยชื่ออะไรวะนะชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออากาเนะ
อากะเนะ
ใช่ นิตี้ค่ะ
ซินดี้
กีตาร์
กีตาร์โอเคให้ทุกคนคือร้านนี้เราสามารถเล่นบอร์ดเกมกับน้องๆได้นะฮะไม่เสียตังค์นะครับคือเล่นได้ตลอดจนกว่า
มันด้วยเพราะน้องเอาจริง
เต้น
จนกว่านี้เราจะหมด
น้องเอาจริงหนูเอาจริง
น้องน้อง
เอาจริงเหรอ
นะ
จริงจังไม่เล่น
อ่ะสมมติแบ่งครึ่งอ่ะแบ่งครึ่งแบ่งคนละครึ่งเท่าๆกัน
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วมาการต้องให้หมดก่อนชนะเงี้ยเหรอ
ใครเหมือนเราใครได้เยอะกว่าอ่ะแล้วเราลงพร้อมกัน
อ๋อ
หนึ่งสองปึ๊บ เลือกอ่ะถ้าชนะก็เอ้ยถ้าเท่าก็คนละใบ เออคนละใบ
ยังไงวะยังไงอ่ะ
เฮ้ย คือมันจะมีรูปที่เหมือนกันรูปหนึ่งพี่
มีแค่รูปเดียว
ใช่เรา
ก็เลยเก็บได้
ใช่ คนที่เห็นก่อนเก็บ
อ่าไปเอ้ยไปละไปละมาดิมาดิมา
เฮ้ย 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 เราเร็ว
อ๋อมา อ่าไอติม
เฮ้ย
เมื่อครู่
จริงอ่ะ
เท่หรือไม่
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ อ่านี่อ๋อมีต้นไม้ด้วย เออมีครบทั้งร้านจริงๆครับธีมคริสต์มาสที่นี่
กระต่ายกระต่าย
คนเดียว ขาดอย่างเดียววันนี้ไม่มีกวาง
อ๋อไม่ใช่วันนี้ไม่มีกวาง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเป็นกวางแบบ อาหารมาแล้วนะฮะ
ไงกวางน้อย ขอออกตัวก่อน
น่ากินว่ะว่าครับ
ถ้าพี่กินไก่คาราเกะที่นี่แล้วพี่จะกินที่อื่นไม่ได้อีกเลย ใช่ พี่อร่อยมาก
เพราะว่าพี่จะท้องเสียใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็เข้า
ห้องน้ำอยู่
ไม่ค่ะเรามีหมอ
ออก
เรามีหมอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใจเย็น
เป็นหมอดีเลยเรานั่งข้างๆพี่เผื่อพี่
มียาธาตุน้ำขาวให้พี่ค่ะ
เป็นอะไรขึ้นมาผมบอกเลยครับทุกคนว่าน้องเมดที่นี่แบบกวนของจริงนะครับบอกเลย ตกตอบโต้มุกดีเออบอก
อ๋อ
รู้สึก entertain
พร้อมยังพร้อมยังพร้อม
จะดูช่องพี่บ่อย
เฮ้ย
เปิดยังอ่ะมา
ไง
มาดูตอนนี้ก็เลยเป็นงี้
พี่ต้องดีใจใช่ไหมเนี่ย
กวางน้อย เราจะมีกวางประจำร้านแล้ว
อ๋อมีกวางมีกวาง
กวางก็คือ
คือไงพี่นี่แหละ
โอ้โห แน่นมาก
อ่า
ชิว
อันนี้คือไม่มีแอลกอฮอล์นะครับทุกคน
ไม่มีไม่มีค่ะ
เออบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดคือถ้าเกิดผมเมาก็คือผมไม่ได้เมาวันนี้นะ อืม เออเออ
เป็นไรอะ
อ๋อยัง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 เฮ้ยเป็นนี่ต้องเป็นกวางใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคตอนนี้ก็ครบทั้งร้านนะครับทั้งแซนต้าแซนตี้ต้นไม้อะไรนะ
กระต่าย
กระต่าย
ตาย
อ่าแล้วก็เอ่อกวางโอเคครบเลยมาครับทุกคน
มาทุกคนมาชนแก้วกันหน่อยค่ะ
ไปกันดีกว่าทำไป
ชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
ทำไป
ทำไปทำไป เฮ้ย เมาเนี่ยเมาเนี่ย
โอ้ยเมาแล้ว
เดี๋ยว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 อ๋ออร่อยเนี่ยเป็นน้ำองุ่นเปรี้ยวๆนะครับถ้าใครมาไม่อยากกินแอลกอฮอล์ก็สั่งนี้ได้นะเดี๋ยวลองไก่เขาดีกว่าทุกคน
ไก่ที่หมดจาน
กดดันเชฟที่ทอดเหมือนกันนะคะในบางที
ไก่นี่ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อเลยเหรอชื่อ
ว่า
ว่าไม่สุกก็คาราคาราโอเกะ
ว่า โอเคเพราะว่าถือไก่ปุ๊บจะมีชื่อขึ้นมาข้างบน
ใช่
อ่ะเหนื่อยคนตัดกูอีกแล้ว สู้ๆนะมึง <laughs> มาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ย แล้วแบบเราต้องกินเองเหรอมีคนป้อนไหมอะ
ดูแลตัวเองค่ะ
เฮ้ยมีคนป้อนแล้วทุกคนที่นี่
ไม่ป้อนขนมปลา
เดี๋ยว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 อ่าอ๋อ
อร่อยอร่อยเลยไหม
อืม อ๋อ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 
สุกไหมคะ
โง่โง่โง่
ไม่พี่เขาบอกให้กินก่อนให้พี่กินก่อน
อร่อยนะมันมีความจุยซี่ข้างในนะคนไม่ไม่ได้แห้งๆไม่ได้ตักที่เลอะ
นี่ดึง
เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมว่าผมโดนน้องเขาเล่นแล้วทุกคนแล้วมีใครแบบมากับแฟนบ้างไหม
เยอะเยอะ
เยอะเหรออ่า
สักพักแฟนติดมาบ่อยกว่า
จริงไหมเนี่ย
ลูกค้าผู้หญิงร้านเราก็เยอะมาก
มากับแฟนแฟนผู้หญิงจะเมาส์กันจนผู้ชายกันเป็นเพื่อนสาว
ใช่
อย่างนั้นเลยตอนนี้พี่ว่าพี่ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วให้มีชุดแบบนี้ให้ไหม
เอามีเยอะเลยค่ะ
มามาไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
ที่อยากจะเป็นแซตตี้กับพวกกู
หนูว่าเอาจริง
เออ
พี่เอาจริง
แต่ถ้าไม่ได้มาวันอีเวนต์จะเป็นจะเป็นชุดของร้านค่ะจะเป็นสีม่วงๆจะดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นยิบใจอะไรอย่าง
ใช่ ไอดอลสาว
มีแบบไหมดูได้ไหม
เอ้ยกราฟิกขึ้นเลยค่ะ
อ่า
ตัดต่อกราฟิกขึ้น
อ่า
อ่าตัดต่อเหนื่อยแล้วเนี่ยไปหารูปมาอีกเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นปะ
เลยค่ะ ใช่ค่ะเรามีสาขาที่ญี่ปุ่นแล้วก็กำลังจะเปิดที่ลาวด้วย
คือ เฮ้ยก็บอกว่า เอฟ ซี ช่องพี่เนี่ยคนลาวเยอะมาก
โอ้
อุ้ย
มามาสมัครกันได้นะคะยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะสาวๆเรา
หมายถึงสมัครแคสค่ะตอนนี้
จะมาแคส
ลูกค้า
ไม่พี่จะบอก
ตอนนี้ค่ะแคส
พี่จะบอกว่าเจ้าของร้านต้องมาดูแล้ว
เฮ้ย
แล้วเขาก็ต้องจ้างพี่ไปโปรโมทที่ลาว
เออ ไปโลด
แล้วพี่จะพาพวกเราไปด้วยไปเที่ยวกันไปไปเลยไป
ไปไป
เดี๋ยว
ไป
งั้นแล้วเราไม่กินเหรอ เราช่วยกินหน่อยดิ
ให้ให้เจ้าภาพกินก่อน ได้ให้เจ้าภาพเปิด ถ้าถ้าเรากินมันจะแบบ จะแรงลงอะค่ะพี่ใช่
กินเลยกินเลย กินเถอะหน้าดูหิวอะ มีคนแบบตลกในร้านไหม ลูกค้า
มีดีดี
คนนี้เหรอ
ใช่
อ๋อคนนี้คนนี้อ่ะเผาเผา
เต้นในร้านเต้นในร้านแล้วลูกไปนอน
คือเต้นอยู่แล้วก็
ดีนี่ดีนี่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 
ล้ม
สแน็คซอส
ตอน
เคยไงนะเต้นแล้วล้ม ไม่ให้หนู
ไม่แต่พอเขาตื่นมาเขามีแผลเต็มตัวเลยนะ
จริงเหรอ
เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ล้มแล้วเป็นแผลนะเขาโดนกระทืบ
โอ้ โอ้
โดนเพื่อนโดนเพื่อน
เป็นเพื่อนที่รักกันมากครับร้านนี้เขาบอกเลย
รักกันรักกัน
ต่อยลูกค้าเลยเหรอ
ร้านนี้ไม่ออนนะร้านนี้
นี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
ร้านนี้แปลก
เรียกเรียกเขามาเคลียร์หน่อยดิทำไม
เออ
นี่พี่จอมยุทธเด้
เฮ้ยเดี๋ยว
เออเออ
เอ้ย เฮ้ยของจริง นี่ไอ้ไอ้ต่อยลูกค้าจริงเลยนะเออ
เอ้ย
เออเออเออ คนนี้ใครครับชื่ออะไรครับ นิโอครับผมอ่าปกติเรามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับ
เขาเต้นได้
ทำตาเลได้ เฮ้ย จริงบอกเลยร้านนี้มันของจริงทุกคน ทุกคนมีความสามารถพิเศษหมด
แต่ว่าที่เนี่ยมี original cocktail ก็คือค็อกเทลสูตรที่พวกเราเป็นคนคิดสูตรกันขึ้นมาเอง คือทุกคนจะมีสูตรของตัวเอง
อ๋อค็อกเทลแล้วม็อกเทลมีไหม
ม็อกเทลให้ก็ได้ แต่ไม่รับประกันความ
ม็อกเทล
ปลอดภัย
อ๋อเหรอเอาม็อกเทลสูตรแต่ละคนมาอย่างละอัน
นี่เมนูคนนี้ตึงมากเรียกว่าปลัด
อ๋อเหรอ
ปลัดเลือดอธิบายคอนเซ็ปต์ไปดิตอนแม่คลอดลูกอะ
ยังไงนะ ตามไม่ได้ละงงแล้วนะ
มันจะมีรสชาติเหมือนเลือดแล้วก็มีรสชาติของนมแม่ด้วย
อ๋อคือคือน้ำของเราเนี่ยเหรอ
ปั่นนี่คือเลือดแม่ตอนคลอดน้องมา
โอเคมามามา บอกแล้วว่าวันนี้พี่เป็นป้าสายเปย์นะ
อ่า
ถ้าบินไม่ถึงหนึ่งแสนบาทไม่กลับ
เออนั่นไงขวดเดียว
พี่อยากถึงเลยไหมคะ
ไม่ไม่อย่ารออย่ารอให้คนตัด
ขวดเดียวปุ๊บ
ให้คนให้คนตัดต่อตัดเอาเอา
อ๋อ
มานะคะขวดสอง
กดดันกดดันจังอ่ะกดดันอ๋อโอเค
เฮ้ย นาทีนาที
โอเคนาทีนาทีนาทีชีวิตนะยังยังยัง
อ่า เฮ้ยเราเราต้องต้องตกใจใช่ไหมเพราะมันจริงมันต้องระเบิดถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วเราต้องตกใจนะอ่าเราเรากรี๊ดด้วยนะกรี๊ดกันด้วยนะ
แล้วเป็น จรวด พร้อมนะ
โอเคให้ทุกคนกรี๊ดนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
พยายาม
ก็แปลกดีนะ
อะไรแปลกอะพี่
ทางทางนี้เออพวกเราเนี่ยแหละคือแปลกมาก
ปกตินะ
ไม่ไม่จะบอก
หนูแปลกเหรอ
ไม่แปลกไม่แปลก
อ๋อโอเค
แต่แค่คนอื่นเขาปกติ
อ๋อโอเค
อ่าคนข้างนอกอะไรเขาปกติ
แล้วไปแล้วไปสบายสบายใจขึ้นสบายใจ
อ่า คือปกติอะพี่อะไม่ชอบไป กินข้าวหรือข้างนอกคนเดียว
อ่า
เออมันรู้สึกเกร็งเว้ยแต่ว่าพอมาเนี่ยเฮ้ยมันไม่เกร็งเลย
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
แบบเมื่อกี้ปวดตดพี่ตดไปแล้ว
อุ้ยว่าอะไรกินอะไร
อันนี้ก็
รอเล่นรอเล่นไม่ใช่
อันนี้ก็สะกิดบอกกันก่อนอันนี้ก็สะกิดบอกกันก่อนอ๋อ
รอเล่น เออไม่อ้วนหรอกไม่อ้วนหรอก อ่าให้หมดด้วยให้หมด ไอ้เดี๋ยวไม่ได้น้ำหนักไม่ขึ้นน้ำหนักไม่ขึ้นโชว์สูตรหน่อยนะ
มันไม่มีสูตรตายตัว
ไม่เป็นสูตรตายตัว
ใช่
แต่ว่าอร่อยแบบไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้
อ่าโอเค
ร้านเราเท่านั้น
อ่าเอานี่เป็นเลือดนะ
เราก็จะมีมะลิ
อ่า อ่าอ่า
เอ้ยนี่คือใครแม่
อ่าแม่คิดถึงแม่ทุกคนแต่ร้านนี้คือคึกคืนจริงนะเขาเห็นไหมอ่าลูกค้าแต่คนคือเขาบอกเขาคึกคืนมากเลยอ่ะ
แต่เล็กจนโตปริโอเดค่ะเอาไม่ใช่
เพราะอะไรวะเนี่ย ร้านนี้ก็บอกว่าสนุกและเป็นกันเองทุกคนมากเลยว่ะเป็นอีก feeling หนึ่งนะครับในการมาเที่ยวนะมันรู้สึกว่าสบายใจแปลกๆนะเออสนุกด้วยนะลองมาดูนะคนหนีเที่ยวตามโอปป้ามาคำถามว่าครับเหมือนชุดฮันบกไหม
มันเหมือนไหม
ก็ชุดฮันบกไงไม่ใช่
ไม่ใช่ชุดเพื่อนหกมันคือชุดคริสต์มาส
ชุดอะไรนะ
ชุดวันคริสต์มาสไงมันเป็นธีม
ใช่เหรอตอบไม่ดีอย่าโดนต่อยนะอย่าโดนต่อย
อยู่สนโย
ตอบตอบไม่ดีไม่ได้นะคนนี้เนี่ยเขาต่อยเลยใช่ไหมถ้าตอบไม่ถูกใจเขาจะต่อยเราเลย
พี่ตัวตึงนะ
เอาตัวตึงนะ
น้องเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วเดี๋ยวเอาอีกแล้ว
บอนินบัตค่ะพี่
บอล
อะไรนะ
บอนินบัต
บอลบะ
บอลนิบัต
ต้องคนก่อน
อ่าคน
เอาคน
ลองนะครับทุกคน
คาดหวัง
ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับย้ำ
ยัง กลัวกลัวก่อน
โอ้โห นึกถึงวันที่พี่เกิดมาจากชีวิตแม่เป๊ะเลย
ไปตามคอนเซ็ปต์เลย
ปกติ ทำแก้วไหนก็ไม่อร่อยเลยพี่
จริงแก้วเนี้ยอร่อย
อ่าเหรอ รสชาติเป็นไง อร่อยอร่อยอ่าอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
กีลากูน
กรีนลากูน
ใช่
สีแบบเหมือนอยู่อวกาศ
กีลากูน
กรีนลากูน
กินแล้วลาก่อย
<laughs> จริงปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะอันนี้ดี
เออ
เฮ้ยอันนี้ก็ดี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 เหมือนกัน
น้อยน้อยอ่ะ
ก็ดีแบบใจ
ตอนแรกชอบชอบเปรี้ยวๆแบบเปรี้ยวๆเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชอบเปรี้ยว
ออกออกเนี่ยเปรี้ยวๆหวานๆผสมมีหอมๆ
เละ
อันนี้อันนี้ก็ดีไงแบบว่ากินแล้ว
ดีนะใส่มะม่วง
นึกถึงแม่เลยแบบพี่แบบรู้สึกแบบ
ก็แม่ทรมานไงก็จะคลอดลูก
อ่ะใช่
ใช่ พี่ต้องรับความทรมาน
มันรสชาติมันจะทรมาน
เนี่ยพี่กินปุ๊บเดี๋ยวพี่จะกลับไปมุดเข้าจินี่แม่วันนี้เลยอ่ะแล้วอันนี้คือเดี๋ยวบอกว่าแฟนต้าน้ำเขียว
ชัดเลย
ใช่ไหม
อันนี้คืออากาเนะชู
อากาเดชู
เย้
แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะ
อ่ามันอันก็ไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่มันก็เลยมันมันมีสองแบบไงมี
ใช่
อ่าอ๋อ
ใส่แอลกอฮอล์ไม่ใส่แอลเลือกได้
อ๋อจะบอกไว้ก่อนคือปกติแอลกอฮอล์คืออร่อย
ใช่แอลกอฮอล์
แต่อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่ก็เลยไม่รู้ไม่เคยทำ
อ่า
ก็เลย
อันนี้แก้วแรกในชีวิต
โอเค
สรุปง่ายคือหนูทดลอง ไม่ได้
โอ้
โอ้
เฮ้ย อร่อยทุกแก้วยกเว้น
โอ
เหมือ้นเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
เหมือน
เป็นตา
แฟนต้า เหมือนเป๊ะเลยคนนี้น่าจะกินเก่งสุดในร้านมาก
ใช่
ไม่จริงค่ะ ไม่จริง
ใช่
พี่ไม่เห็นเขาหยุดกินเลยคือแบบยุให้กินปุ๊บกินตลอด
ถ้าลูกค้าไม่ซื้อมาให้นี่เขาขึ้นเลยนะ
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
ขึ้นไปชั้นแปดซื้อของกิน
เขาบอก
ตีน้อย
ตีน้อยเอาป่ะป่ะ
เอาจริงเหรอ
ตีน้อยป่ะ
พี่อย่าพูดมันทำจริง
ตีน้อย ตีไม่ใช่ตีน้อยธรรมดาตีน้อยเอ็กเซสด้วย
เออเดี๋ยวไอ้เพลส
คืออะไรวะ
ก็เขาเปิดสาขาใหม่มันเป็นเอาโฆษณาให้เขาเฉย
เอาเหรอ ไม่แหละทุกคนเขาดูแบบ happy มากเลยที่นี่เออแบบดูแบบเป็นกันเองมากนะทุกคน
ดูลอยๆอะ
เดี๋ยวดูเลยลอย ฮัลโหล อะไร หายไปไหนฉันก็ออกมาทำงานเนี่ยใช่ไหมครับที่เอ่อคอมพิวเตอร์นี้นะครับเอา อืม ทำงานอยู่เนี่ยกำลังซ่อมคอมพิวเตอร์ อืมอืมอืมเขาแบบอืม อะไรฉันอยู่ไหนก็เรื่องของฉันมาทำงานครับมาทำงาน ซ่อมคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เสีย โอเคครับครับ
หนูไม่เกี่ยวแล้วหนูไม่เกี่ยว พี่คะถ้าพี่ดูอยู่หนูหนูไม่เกี่ยวนะคะหนูไม่เกี่ยว
หนูรักอะหนูรักอาจุมม่าหนูรักพี่น้ำหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่หนูนะมา
โอ้โห
หนูไม่เกี่ยว
เปลี่ยนฝั่งกันหมดแล้วตอนนี้ดู
หนูไม่ได้เข้าใกล้นะหนูไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ไม่ใช่หนาหนูมาแค่กินเป็นหนูหนูมากินหนูมากินเฉยหนูมากินเฉย
โอ้โห เอาไม่เลยอ่ะแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องถ่ายรูปกับน้องๆนะครับทุกคน มาเอาท่าอะไรได้บ้างอ่ะเราแบบ
ได้หมดเลย
สามารถทำท่าอื่นๆได้บ้างไหม
โอ๊ย โอ๊ย เอาไปโน่เหรอ
ไม่ไม่หมายถึงว่าจะจะดันอันนี้เฉยๆดีอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เพราะอะไรคิดดิใช่ไหมท่านี้อ๋อ
เป็นโซนจัดๆเลย
อุ้ย เกิดจัง
อะไรอะหนูไม่เห็นอะ
เขาจัดนะ
ว้าว
วีวี
Sure Merry Christmas วางไว้วางไว้ว ไม่เฉยเลยโอเค
โอเคได้
รู้เลยว่าอยู่ยุคไหน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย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 ยังไง
พวกผมไม่เกี่ยวพวกผมไม่เกี่ยวหนึ่งสองสาม อ้าวถ่ายไม่ติดเลย
เอานะ
กล้องหนึ่งก็ถ่ายไม่ติดเลย
ผมก็ไม่รู้เรื่องนะนี่ผมไม่รู้เรื่องคือมันเป็นท่าที่แบบว่าโพสอยู่แล้ว
อ่าใช่
โพสอยู่แล้วใช่ไหม ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผมทุกคน ก็ถ้าจะมาดูก็อยากให้ดูนะครับว่าอยากหนีเที่ยวบ่อยผมก็ทำบ้างนะครับแต่ว่าทำไมที่ที่ผมไปแต่ที่มันดูแบลทุกที่เลยวะระดับความ hardcore เราจะสู้ของจุมม่าไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรถือว่าสนุกดีทุกคนจริงๆเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับคนเป็นที่ที่แบบผมไม่เคยไปมาก่อนนะวันนี้ที่ลองไปก็รู้สึกว่ามันก็เจ๋งดีนะเป็นการเปิดประสบการณ์ร้านอาหารแบบใหม่นะ เป็น maid อีกรูปแบบหนึ่งนะก็เดี๋ยวมารอดูนะทุกคนว่าที่ต่อไปที่เราจะไปหนีเที่ยวเนี่ยจะเป็นที่อะไรต่ออาจจะเป็น maid อีกที่หนึ่งที่แบบอีกแบบก็เป็นไปได้ฮะก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันหรือถ้าเกิดใครมีที่เที่ยวที่บอกอยากให้ผมแบบไปแอบแฟนไปเที่ยวอีกนะครับคอมเมนต์เยอะๆครับวันนี้ค่าเสียหายนะครับก็ ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย เบาๆครับแต่อย่างที่บอกเลยครับผมโอปป้าสายเปย์กลับมาแล้วนะฮะก็ รู้สึกที่
I was caught up in a situation.
ไม่คุณไม่ก็จะแล้ววันนี้จะกับหลักยูทูบเบอร์หนึ่งคนละอยู่คนเดียว นี่แหละต่างคนต่างหนีเที่ยวเรื่อยๆนะก็ยังเหลือคนเดียวตลอด ทำไมมันสลัดออกไม่ได้จริงๆเลย ฮะสลัดอะสลัด สลัดใหม่โอปป้าแอนอาจุม่ามีบอล
ขนมชีสบอลกรุบกรอบสุดฟินที่จะทำให้การดูหนัง ดูดาว กินแกงฮังเลฟินถึงนอกโลก
ด้วยรสชาติใหม่ครั้งแรกของโลกทรัฟเฟิลชีสชีสเจ้มจนหอมทรัฟเฟิลกรอบมันทุกที่ทุกเวลา
Tomato มะเขือเทศเปรี้ยวหวานลงตัวเคี้ยวเพลินได้ทุกคนอร่อยยันนอกโลก
เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
รีบซื้อก่อนหมดนะ